But soon enough, you're gonna think of me and how I used to be.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unime Gang นะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ผ่านทางมาชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเหล่าผู้กล้าระแวงสังคมรวมตัวกู้โลกตอนที่ 6 นะครับ ตอนนี้มีชื่อตอนว่าคณิตคิดนักเคิล เหตุการณ์ในตอนเริ่มเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านของคุณยายวิลมานะครับ คุณยายวิลมาได้พูดขึ้น โดยพื้นฐานแล้วเป็นการแข่งขัน 10 ยก ที่จะจัดขึ้นทั้งคิดเลขเร็วและมวยอย่างละ1คู่พร้อมกัน ถ้าหนึ่งในคู่คิดเลขเร็วและทำโจทย์เสร็จก็จะหมดยกที่1ตรงนั้นทันที หลังจากที่คุณยายวิลมาได้อธิบายกฎกติกาของเกมคณิตคิดนักเคิลเสร็จ เจ้าดาบคิสึนะก็ได้พูด อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าคิดเลขไม่เสร็จคู่มวยก็จะต้องต่อยกันทั้งวันทั้งคืนสินะ คุณยายวิลมาก็ได้อธิบายต่อ ถ้าไม่ทำแบบนั้นเหล่านักผจญภัยจอมเลือดร้อนก็คงไม่ยอมไปตั้งใจเรียนกันหรอก ยิ่งผ่านไปหลายยก โจทย์ก็จะยิ่งยากขึ้นตามไปด้วย และในตอนที่จะเริ่มยกต่อไป หลังจากคิดคำนวณแล้วคะแนนน้อยกว่าฝั่งตรงข้าม 10 คะแนน มวยฝั่งตัวเองก็จะโดนอีกฝ่ายต่อยหน้าโดยห้ามป้องกัน 1 ครั้ง ส่วนคนที่จะคิดเลข เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจับฉลากเอาเอง คุณยายวิลมาได้จับฉลากขึ้นมา หวยดันไปออกที่เคอรันนะครับ สมาชิกแก๊ง Survival ก็พากันสงสัย ว่าเคอรันได้เป็นคนเล่นเกมนี้หรอ เพราะเห็นท่าทีของเคอรันเงียบไปเลย นิกหัวหน้าทีมก็ได้เดินเข้ามาดู ดูแล้วเคอรันของเราน่าจะตื่นเต้นนะครับ เพราะว่านี่อาจจะเป็นเกมแรกของเธอด้วย เคอรันตื่นเต้นจนพูดติดอ่าง นิกก็เลยอาสาที่จะเป็นคนแปลให้ ฉันอะฉัน ฉันไหว เข้าใจ มา ไม่เป็นไร วางใจเถอะ เข้าใจ คอดีนอดีตแฟนสาวของนิก เห็นท่าทางของเคอรันเป็นอย่างนั้น ก็เลยเข้ามาพูดยั่วโมโห ถ้าไม่เผลอทำทีมพัง เหมือนปลาตัวเดียวทำเน่าทั้งเข่ง ก็คงดีนะ ทำเอาเคอรันเดือดดาลกัดฟันดังกรอบกรอบเลย หลังจากที่จับฉลากเสร็จและได้รู้ตัวผู้แข่งขันแล้ว ทุกคนก็ได้พาเคอรันมาติวเข้มก่อนที่จะลงแข่งขัน เซมได้รับหน้าที่ตรวจข้อสอบของเคอรัน พอเห็นกระดาษก็ได้พูดขึ้นว่า โห มีแววใช้ได้เลยนะครับเนี่ย คุณเคอรัน พยายามได้ดีมากเลยนะครับ บอกได้เลยว่าอนาคตไกลแน่ เคอรันก้าวแต่ถาม จริงเหรอ ได้กี่คะแนน แล้วได้กี่คะแนนกันล่ะ เหมือนนิกจะรำคาญแบบนั้นก็เลยหันมาบอกเคอรัน เคอรัน หยุดถามแค่นั้นเถอะ เคอรันได้หยิบกระดาษข้อสอบมาดู แล้วก็ทำหน้าตาเศร้าลง ฉันบอกแล้ว ฉันไม่ไหวหรอก ฝั่งเซมได้พูดให้กำลังใจเคอรัน คุณเคอรันครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ รู้ว่าคุณเคอรันทำอะไรได้ และทำอะไรไม่ได้อย่างชัดเจนครับ เพราะอย่างนั้นอะไรที่รู้อยู่แล้วก็เสริมมันเข้าไป ส่วนอะไรที่ไม่รู้ก็แค่ทำให้มันรู้ซักก็พอนะครับ หลังจากที่เคอรันทำข้อสอบเสร็จ ทุกคนก็ได้เดินทางกลับ เจ้าดาบคิสึนะก็ได้พูดขึ้น โถแค่เจ้าเปิดปากขอให้ข้าช่วยก็จบแล้ว เซมได้บอกกับคิสึนะ คุณคิสึนะครับ พลังของคุณน่ะ มันยิ่งใหญ่เกินไปครับ ในอนาคตเราต้องขอยืมพลังคุณอยู่แล้วครับ แต่ไม่ใช่ในฐานะของดาบศักดิ์สิทธิ์ เราจะยืมพลังคุณในฐานะของพวกพ้องนะครับ เจ้าดาบคิสึนะได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ ได้เลยได้เลย ให้ข้าจัดการเอง <laughs> หลังจากนั้น1สัปดาห์ เหล่าแก๊ง Survival ก็ได้ทำการฝึกพิเศษ และหาวิธีรับมือกับฝ่ายตรงข้ามกันตลอด เซมหลังจากที่ได้ช่วยฝึกเคอรันเสร็จ ก็ได้ออกไปที่บาร์เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มพยัคฆ์เหล็ก ที่เลออนและก็คอดีนได้อยู่ ภาพได้ตัดกลับมาที่บ้านของกลุ่มสมาชิก Survival ที่ได้เช่าอยู่ นิกได้พูดขึ้น พรุ่งนี้รับประกันได้เลยว่าไอ้พวกนั้นน่ะต้องโกงเราแน่ เซมที่ได้ออกไปหาข้อมูลมาก็ได้บอกทุกคน จริงครับ เพราะกลเม็ดและวิธีเชื้อเชิญที่พวกเขาใช้อ่ะ มันตรงกับประวัติที่เขาเคยทำในอดีตพอสมควรเลยครับ ผู้หญิงในบาร์ได้เล่าให้เขาฟังอีกว่า หมอนั่นน่ะต้องโกงอีกแน่ๆ แต่ว่าไม่รู้สิว่าใช้วิธีไหน ไม่รู้ว่ามีดวงตาอยู่ข้างหลังอีกคู่หนึ่งหรือยังไงกัน เซนส์ดีจนจับไตอะไรไม่ได้เลย ดูทรงแล้ว พวกเขาอ่ะก็คงเอาข้อมูลอ่ะมาบอกเราแล้วก็ล่อให้ติดกับ เทียน่าก็ได้เข้ามาพูดเสริม และที่พวกนั้นใช้โกงอ่ะก็คงเป็นลูกแก้วสื่อสารแน่ นิกได้ถามกับเจ้าดาบคิสึนะ ลูกแก้วสื่อสารเนี่ยทำงานคล้ายๆกับเทเลพาธใช่ไหม เจ้าดาบคิสึนะก็ได้บอกให้ฟัง ใช่ มันทำหน้าที่เหมือนกัน แต่ว่าฟังก์ชันมันด้อยกว่าเยอะ นิกได้พูดกับสมาชิกในทีม งั้นเอาอย่างนี้นะ เคอรันก็ช่วยแก้โจทย์ด้วยทุกอย่างเท่าที่เรียนมาทั้งหมดที เคอรันได้ถามกลับด้วยความสงสัย ให้ฉันทำแค่นั้นจริงๆหรอ เทียน่าก็ได้พูดขึ้น ใช่ก็จนกว่าฉันจะให้สัญญาณแบบนี้ เรื่องก็ได้เล่าย้อนไปถึง อดีตของคอดีนแฟนสาวของนิก พ่อแม่ฉันทำงานที่สถานีรถม้า แต่สุดท้ายก็แอบยักยอกเงินจนเสียงานไป ในตอนนั้นที่เกือบจะโดนพ่อแม่ส่งไปขาย ฉันก็ได้หนีหัวซุกหัวซุน แล้วก็ต้องคอยเอาตัวรอดอยู่คนเดียวเรื่อยมา และด้วยความสวยที่มีอยู่พอตัว ก็ทำให้หลอกเอาเงินจากคนได้พอสมควร และด้วยที่ไหวพริบดีก็เลยหลอกใช้กลเล็กๆน้อยๆได้ ถึงขั้นเคยลองไปคบหาเล่นๆกับพวกผู้ชายที่พอใช้ได้มาด้วย ซึ่งนิกเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เพราะคิดว่ายิ่งแย่งชิงมาจากคนอื่นมากเท่าไหร่ ตัวเองก็จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ฉันก็แค่ คอดีนก็ได้สะดุ้งตื่นจากความฝัน และแล้วก็ถึงวันที่แข่งขันคณิตคิดนักเคิล การแข่งขันได้จัดขึ้นบนด่านฟ้าแห่งหนึ่ง เคอรันและคอดีนต่อสู้กันด้วยการคิดเลข ทางด้านนิกและก็เลออน ต้องมาต่อสู้กันด้วยพละกำลังนะครับ เคอรันเห็นข้อสอบก็ได้แสดงอาการดีใจออกหน้าออกตา คอดีนเห็นแบบนั้นก็ได้พูดขึ้น อย่าดีใจออกหน้าออกตาขนาดนั้นสิ นี่มันก็แค่ข้อสอบเด็กทำน่ะ นิกเป็นฝ่ายเริ่มบุกใส่เลออนก่อน นิกได้ใช้ footwork เดินเข้าหาเลออนไปเรื่อยๆ แต่ก็เกิดสงสัยทำไมเจ้านี่ ถึงไม่สวนกลับมาเลย นิกได้คิดกับตัวเอง พยายามไม่รับการโจมตีงั้นเหรอ นี่ตั้งใจถ่วงเวลาจริงๆสินะ แต่มันก็เป็นไปตามที่คาดไว้ ทางเลออนได้แอบคิดอยู่ในใจเหมือนกัน <laughs> สีหน้ามันเหมือนเอะใจอะไรขึ้นมาได้เลยแฮะ แต่ก็เชิญคิดจนหัวหมุนได้ตามสบายเลย เพราะถ้าไม่มีความรู้พอก็ไม่มีทางรู้สิ่งนั้นได้แน่ เคอรันเป็นฝ่ายทำข้อสอบเสร็จก่อนในรอบแรก หลังจากที่นับคะแนนเสร็จ เคอรันทำคะแนนได้ 68 คะแนน ส่วนคอดีนทำได้ 98 คะแนน เซมเห็นอย่างนั้นได้พึมพำกับตัวเองขึ้น แบบนี้เองสินะ เพราะถ้ารีบทำก็จะเป็นแบบนี้ เร่งรีบจะทำให้เสร็จเร็วเกินจนการคำนวณแย่ลง แบบนี้ต่อให้เร็วแค่ไหนก็เสียแต้มต่ออยู่ดี นิกได้พูดให้กำลังใจเคอรัน เฮ้ยอย่าคิดมากเลย แค่จะโดนแมวลูบตัวนิดหน่อยเอง ไม่เห็นน่ากังวลตรงไหนเลย เลออนได้ปล่อยหมัดขวาตรงไปที่ช่องท้องของนิก เลออนได้บอกกับนิก oops โทษทีนะ มือลื่น นิกได้พึมพำกับตัวเอง ถ้าจัดทั้งแข่งคิดเลขและก็มวยขึ้นมาพร้อมกัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น มองเผินๆเนี่ยก็เหมือนแค่การควบคุมพละกำลังที่จะใช้ให้พอเหมาะ ดังนั้นการเผลอเร่งให้คิดเลขจบไวๆ เพื่อออมแรงของคนบนเวทีมวย แบบที่เคอรันคิดมันก็ปกติ เพราะการคิดเลขมักถูกมองว่าเป็นแค่การสนับสนุน แต่ถ้าจะมองเป็นการโจมตีปุ๊บ ก็จะเจอค้นพบอีกเรื่องทันที และแล้วยกที่2ก็ได้เริ่มขึ้นครับ นิกได้พุ่งเข้าใส่เลออน ระหว่างวิ่งไปก็ได้คิดไป แม้ที่ว่าใช้ประโยชน์จากการต่อยฟรีจะฟังดูแย่ แต่ถ้าพูดในเชิงยุทธศาสตร์แล้วมันถือว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่มีการโจมตีไหนได้ผลไปกว่า ตอนที่อีกฝ่ายไม่ป้องกันแล้ว โดยเฉพาะตอนที่คู่แข่งคิดเลขนั้นมีความต่างทางด้านทักษะมากแล้วล่ะก็ สามารถใช้เรื่องนั้นเพื่อสร้างโอกาสโจมตีอีกฝ่ายได้รัวๆได้ แต่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด สามารถรีบต่อรีบต่อยฟรีหลายสิบหลายร้อยครั้ง โดยไม่ต้องสนใจความเฉลียวฉลาดของอีกฝ่ายด้วยซ้ำ ดังนั้นผลแพ้ชนะไม่ได้ตัดสินกันที่คู่มวยบนเวที พอรู้แบบนั้นก็เลยต้องคอยถ่วงเวลาเอาไว้ ซึ่งเจ้าหมอเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้ว เลยรอจังหวะนั้นอยู่แน่ แต่พวกเรา Survival ก็เล็งช่วงเวลานั้นไว้เหมือนกัน จบยกที่ 2 คอดีนทำได้ 98 คะแนน ส่วนทางด้านเคอร์รันทำได้ 79 คะแนน แพ้อีกแล้ว เคอร์รันเห็นนิกโดนต่อยก็ไม่กล้ามองเพราะรู้สึกผิด นิกได้ตะโกนออกมา เคอร์รัน โถดูทำสีหน้าเข้าสิ คนที่โดนต่อยไม่ใช่เธอซะหน่อยนะ ตั้งสติแก้โจทย์ไปไม่ต้องสนใจทางนี้ เคอร์รันได้ตอบกลับ แต่นิกโดนต่อยเพราะฉันอยู่นะ เพราะฉันมันโง่ นิกได้พูดกับเคอร์รันต่อ เอาตามตรงเลยนะ ถ้าเป็นเมื่อ1 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ คงนึกไม่ถึงแน่ ตอนแรกก็คิดว่าจะต้องโดนหลายสิบหมัด แต่ดูตอนนี้สิ ฉันเพิ่งโดนไปเท่าไหร่เอง ใช่ ตัวเธอก่อนหน้านี้ทำผิดซะ 80% ตอนนี้กำลังต่อสู้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อบนเวทีคิดเลขของคณิตคิดนักเคิล มันหมายความว่าเคอร์รัน เธอกำลังทำอย่างสุดความสามารถแล้ว เพราะงั้นอย่าบอกว่าตัวเองโง่เลยนะ พลาดรอบนี้ไปก็ไว้แก้ตัวรอบหน้าก็ได้ เธอน่ะสุดยอดมาก เคอร์รันได้ฟังคำพูดแบบนั้นจากนิกก็ทำให้รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น คุณยายวิลมาได้เข้ามาพูดแทรก ถือว่าทางฉันไม่ได้ยินที่พูดคุยกันเมื่อกี้แล้วกันนะ แต่ถ้าทำอีกครั้งจะถือว่าจงใจหาจังหวะพักนะ และแล้วยก3ก็ได้เริ่มขึ้น ทางด้านนิกได้ footwork เข้าใส่หาเอรอนเหมือนเดิม ทางคอดีนได้พูดยั่วโมโหเคอร์รันให้เสียสมาธิ ฉันก็บอกแล้วไงว่าโจทย์ที่เด็กสาวเผ่ามังกรจากบ้านนอกจะทำอะไรได้ มันก็มีแค่ตอนนี้แหละ เคอร์รันตั้งใจแก้โจทย์อย่างมุ่งมั่น ทำโจทย์ไปก็ยิ้มไป แล้วก็ได้พึมพำกับตัวเอง ถึงจะดีใจมากที่สามารถคำนวณอะไรต่างๆเป็นขึ้นแล้ว แต่ก็ดีใจได้ไม่เต็มที่ เพราะว่านิกยังโดนต่อยอยู่เลย แต่ว่าทางนิกก็ดีใจในความก้าวหน้าของฉัน เพราะอย่างนั้นจากนี้จะไม่ลังเลแล้ว สมาชิก Survival ก็สงสัยทำไมพวกนั้นถึงไม่โกงกันสักที ทั้งที่ทางเทียนาใช้เซ็นเซอร์พลังเวทตรวจจับพลังเวทแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอการเคลื่อนไหวของพลังเวทเลย หรือว่าฝ่ายนั้นกำลังถ่วงจังหวะรอโจทย์ที่ยากขึ้น พอตอนคู่แข่งทำโจทย์ได้ไม่คล่องเมื่อไหร่ ก็คงจะใช้ลูกแก้วสื่อสารเพื่อเพิ่มความเร็วแก้โจทย์ของตัวเอง หรือว่าพวกเราอ่านแผนพลาดกันนะ หรือทางนั้นมีแผนอื่นอยู่อีกหรอ ทางเทียน่าเห็นท่าทีแย่ ก็เลยเสนอไอเดียให้กับคุณวิลมา ทำกันทีละนิดทีละนิดก็ไม่จบสักทีสิ ทำไมไม่เอาโจทย์ที่เหลือออกมาทำให้หมดรวดเดียวเลยล่ะ พอดูแล้วทางหัวหน้าเราก็ถึกสุดๆเลยด้วย คุณวิลมาก็ได้อธิบายเพื่อความชัดเจนให้กับเทียน่าฟัง เข้าใจใช่ไหมว่าทำแบบนั้นแล้วอ่ะ ต้องโดนต่อยฟรีแบบนั้นต่อเนื่องรวดเดียวเลยนะ ทางนิกก็ได้พูดขึ้น ทางนี้ก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วครับ ถ้าไม่มีใครพูดขึ้นมา ฉันก็คงต้องพูดเหมือนกัน ทางเลออนได้แอบคิดกับตัวเอง เจ้านิกมันบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ไม่มีทางที่มันโดนหมัดของมนุษย์สัตว์และแค่เจ็บนิดๆหน่อยๆแน่ ถ้าโชคดีหน่อยก็เป็นแค่เจ้าชายนิทรา แต่ถ้าแย่หน่อยก็ลงไปเยี่ยมยมบาลได้เลย เอ๊ะ หรือว่าเอามาใช้การแก้ทางการถ่วงเวลาของทางนี้ ชิ แต่มันก็สายไปแล้ว เพราะแผนของทางเนี้ยเสร็จดีแล้ว ยิ่งพวกแกดิ้นรนก็ยิ่งขุดหลุมฝังตัวเองเท่านั้นแหละ คุณวิลมาได้เอาโจทย์ออกมาให้ทางคอดีนแล้วก็เคอร์รันทำ พอได้ข้อสอบเคอร์รันก็ออกตัวทำข้อสอบอย่างเร็ว ทำเอาคนที่มาดูการแข่งถึงกับลุกฮือฮากันทีเดียว คอดีนเห็นแบบนั้นก็คิดดูถูกเคอร์รัน ก็แค่ตีเนียนเท่านั้นแหละ ดูจากเปอร์เซ็นต์ตอบถูกแล้วที่ทำอยู่มันก็แค่ผักชีโรยหน้า ดูแล้วก็คงพยายามตอบมั่วๆไป แต่นี่แหละคือโอกาสของฉัน จะเร่งความเร็วจนไม่ให้เห็นฝุ่นเลย และแล้วคอดีนก็ได้ตัดสินใจใช้ลูกแก้วสื่อสารกับเบคสมาชิกกิลด์อีกคนหนึ่งที่ห่างออกไปจากการแข่งขัน เทียน่าได้เริ่มใช้เซ็นเซอร์พลังเวท ตรวจหาพลังเวท ว่าตอนนี้มีการใช้พลังเวทมาจากทางไหนบ้าง และแล้วเทียน่าก็ได้ตรวจเจอพลังเวท ที่หอนาฬิกาแห่งหนึ่งไกลออกไป นิกได้เห็นแก๊งสมาชิก Survival เดินออกไปจากการแข่งขัน เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่า เจอตัวการแล้ว นิกเลยได้พูดกับเลออน ฉันมองไม่เห็นเจอกองกำลังพยัคฆ์เหล็กคนที่3เลยนี่ หมอนั่นยังสบายดีอยู่หรือเปล่า ทำเอาเลออนออกอาการเหวอไปไม่ถูก และได้บอกกับนิกว่า จะว่าไปเจ้าบ้านั่นบอกว่าไม่จำเป็นต้องให้ออกโรงเองหรอก เลออนมองหาเทียน่าแต่ก็หาไม่เจอเลยเกิดอาการสงสัย รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีตอนนี้เลยแฮะ คืออะไรกันนะ หรือว่าการแข่งขันทั้งหมดเป็นกับดักกันนะ มันอันตรายเกินไปหรือเปล่านะ คอดีน กับอีกแค่ยายมนุษย์มังกรคนเดียว ใช้ความสามารถตัวเองก็ชนะได้แล้วไม่ใช่หรอ คอดีนได้ใช้ลูกแก้วสื่อสารคุยกับสมาชิกคนที่3แต่เหมือนว่าการสื่อสารจะไม่เข้าใจกัน ทำให้คอดีนเกิดโมโหขึ้น ภาพเหตุการณ์ตัดกลับมาที่ เจ้าดาบคิซึนะ เทียน่า และก็เซม ได้มาถึงที่หอคอยแห่งหนึ่งที่สมาชิกคนที่3ของพยัคฆ์เหล็กอยู่ และได้ทำการจับตัวสมาชิกคนที่3ไป นิกได้เห็นสมาชิกที่เหลือกลับมาที่การแข่งขัน เห็นแบบนั้นก็เลยพูดกับเลออน สาเหตุที่นายแพ้คือการพูดให้วิลมาได้ยินเรื่องการดวลครั้งนี้ ทางกิลด์ใช้ประโยชน์จากการดวลครั้งนี้อยู่ จับตัวแมวขโมยได้แล้ว คอดีนได้ใช้ลูกแก้วสื่อสารคุยกับสมาชิกคนที่3ยังอีกเหรอเบค ช้ามาก รีบๆตอบมาหน่อย โดยที่ไม่รู้เลยว่าสมาชิกคนที่3ถูกกลุ่ม Survival จับตัวไว้แล้ว คอดีนโมโหจนตะโกนออกมา ช้าเกินไปแล้ว เทียน่าเซมและเจ้าดาบคิซึนะ ได้นำตัวเบคสมาชิกของกลุ่มพยัคฆ์เหล็กเข้ามาในการแข่งขัน ทำให้ความแตกในที่สุด เทียน่าได้หยิบลูกแก้วสื่อสารขึ้นมา นี่สินะกลเม็ดของพวกเธอ คุณวิลมาได้หันมาถามคอดีน เธอเองก็คงมีเหมือนกันสินะ เทียน่าได้พูดต่อ ตรวจไม่เจอวี่แววซักที ทำเอาพวกเราเนี่ยรนแทบแย่ ทำให้เสียเวลาซะจริง คุณวิลมาได้เดินมาพูดกับเลออน เสียใจด้วยนะ ไอ้ทางฉันเนี่ยก็อุตส่าห์คาดหวังว่าจะสู้กันอย่างขาวสะอาดแท้ๆ ประมาทไปนะ คุณวิลมาก็ได้เรียกทหารมาจับตัวเลออนกับคอดีนไป เอรอนได้ถามกับสมาชิกเซอร์ไวเวลตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พวกแกรู้ตัวกันตอนไหน เคอรันก็ได้พูดขึ้น พวกเรารู้เรื่องพวกนายเป็นคนไม่ดีเนี่ยตั้งแต่แรกแล้ว เซมได้เข้ามาแทรก คุณเคอรันครับ มันคนละประเด็นกันเลยครับ คอดีนได้พูดขึ้น ตอนแรกฉันก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอก ตอนแรกฉันก็เป็นคนปกติเหมือนกับพวกเธอนั่นแหละ ฉันเองก็อยากจะเชื่อเหมือนกัน เคอรันได้ยินแบบนั้นก็พูดว่า ไม่มีใครที่เกิดมาดีตั้งแต่แรกเกิดหรอก แค่พลาดไปตรงไหนสักที่หนึ่งเฉยๆ ที่จริงฉันก็ไม่มีสิทธิ์พูดหรอก เพราะจริงอยู่ว่าอาจจะทำผิดมา แต่ก็มีกรณีที่เจ้าตัวแก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนกัน เทียน่าได้พูดต่อ แต่เมื่อรู้ตัวว่าทำผิดไป แค่หันหลังกลับมาซักก็พอ ต่อให้ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็แค่ปรับปรุงให้ดีขึ้นก็ได้ พักหลังเนี่ยฉันเริ่มคิดอะไรประมาณนี้อยู่ เหตุการณ์ก็ตัดมาที่ภาพร้านอาหาร ที่พวกสมาชิก Survival มานั่งอยู่ เคอรันได้ถามกับนิก นิก ถ้ามันตอบมั่วๆส่งเดทได้ แล้วจะให้ฉันเสียเวลาไปเรียนเลขทำไมล่ะ นิกก็ได้บอกให้เคอรันฟัง มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะใช้ฝีมือตัวเองแก้โจทย์ถูกมาตลอด เลยทำให้ช่วงท้ายเนี่ยดูน่าเชื่อถือ เคอรัน เธอทำได้ดีมากแล้ว เทียน่าก็ได้เข้ามาพูดเสริม ไอ้ที่เธอเรียนไปคราวเนี้ยบอกได้เลยนะ ว่ามีประโยชน์ในชีวิตประจำวันแน่ เธออาจจะได้ดูออกรวดเดียวได้เลยก็ได้ ว่าอาหารไหนอ่ะกินแล้วคุ้มสุด เคอรันก็ได้บอกว่า โอ้โห ความคิดเธอเลิศมาก ก่อนที่เรื่องจะจบลงไป ก็ได้มีเท้าคู่หนึ่งวิ่งผ่านหลังคาไป ตอนต่อไป คอร์สอบรมการพนัน
ถ้าหากมีคำพูดไหนหรือผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ด้วยนะครับ